สวยสุขภาพดีกับ Toy Variety40up นะคะ วันนี้เราจะมาในสูตรของดึงสิว แก้ริ้วรอย ลดความหย่อนคล้อย เพิ่มความเต่งตึงนะคะ ส่วนผสมในวันนี้นะคะ นั่นก็คือไข่ขาวค่ะ ตัวที่สองตัวนี้เลยปุ๊บ กล้วยค่ะ ใส่กล้วยลงไปนะคะ สักครึ่งลูก จากนั้นก็เทไข่ขาวลงไปเลยจ้าละเอียดแล้วนะคะ เป็นเนื้อเดียวกันแล้ว เราก็จะได้เนื้อแบบนี้เลยค่ะ โอ้โห ฟูมากทุกคน นี่นะคะ แบ่งครึ่งใช้ก็ได้นะคะ แล้วก็ที่เหลือก็เก็บแช่ตู้เย็นไว้พอกได้ค่ะ อ่ะ ถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องไปพอกหน้ากันจ้าหลังจากที่เราได้ส่วนผสมมาแล้วนะคะ กล้วยและก็ไข่ขาวสูตรนี้เป็นสูตรดีท็อกผิวหน้าที่ดีมากค่ะทุกคน ใครที่มีปัญหาในเรื่องของสิวนะคะ ฝ้ากระจุดด่างดำนะคะ ก็สามารถที่จะช่วยดีท็อกผิวหน้าดึงสารพิษที่ตกค้าง ชั้นใต้ผิวของเราได้ดีเลยทีเดียวนะคะ หลังจากที่เราผสมเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็นำมาพอกหน้าที่หน้าของเราได้เลย ซึ่งไข่ขาวนะคะ เขาก็จะช่วยในเรื่องของการลดฝ้ากระรอยสิว แล้วก็จุดด่างดำให้จางลง ปราบสิวเสี้ยนนะคะ ช่วยให้ผิวขาวกระจ่างใส แล้วก็ให้ผิวดูอ่อนเยาว์ แล้วก็ยังช่วยดีท็อกผิวด้วย ทำให้ผิวแข็งแรงนะคะ แล้วลดอาการที่เป็นแบบแพ้ผื่นแพ้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะลดได้ดีเลย ส่วนตัวกล้วยนะคะ เขาก็จะมีวิตามินอ ี แล้วก็สารฟีนอลนะคะ ที่มีประสิทธิภาพในเรื่องของการต่อต้านอนุมูลอิสระ ช่วยลดริ้วรอย ลดการสร้างเม็ดสีผิว ซึ่งเป็นตัวการที่ทำให้เกิดฝ้ากระแล้วก็จุดด่างดำนั่นเองนะคะ ตัวกล้วยเนี่ยนะคะ ถ้าเกิดสมมุติเราใช้บ่อยๆสูตรนี้นะคะ ก็จะทำให้ผิวดูสดใส อ่อนเยาว์ได้เป็นอย่างดีได้เลยล่ะค่ะทุกคนนะคะ ก็พอกเอาไว้แบบนี้สักประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาที ตัวที่เหลือนะคะ ส่วนผสมที่เหลือก็สามารถที่จะแบ่งเอาออกมานะคะ เอาไปเก็บในตู้เย็นแล้วก็สามารถที่จะนำกลับมาใช้ได้อีกนะคะ ส่วน ตัวนี้นะคะสามารถที่จะพอกได้อาทิตย์ละ สองถึงสาม วันนะคะ ก็ตามสะดวกเลยค่ะ เวลาดูทีวีก็สามารถที่จะนำมาพอกหน้าแล้วก็ดูทีวีก็ล้างออกได้เลย ได้ทั้งสวยได้ทั้งสนุกในการดูทีวีนะจ๊ะ ตอนนี้อยู่บ้านก็รักษาสุขภาพกันดีๆนะจ๊ะทุกคน ก็หวังว่าทุกคนนะคะ คลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับทุกๆคนด้วยนะคะ ก็ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ต้อยและทีม Variety สี่สิบ Up ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ